สวัสดีครับผมกับวันนี้ครับผมเนาะ จะมาถามแม่ค้าครับผมลอตเตอรี่ว่า งวดนี้ครับผม ตัวใดมาดังกับมูครับผมเนาะ นี่ครับผม ร้านค้าครับผม
ถามตามเนี่ยนั่น
ถามตาดิ
ถามตามนั่น
ยังไงเนาะแม่ค้า
ฮะ
ถามเนี่ย
ฮะ
ตัวใดดังกว่านี่แต่ขายมาแต่มือแล้ว
หัวตะขายมือนี่มืออื่น
ตัวใดคนสิดีก็มูถามเนี่ย ตัวใดคนสิดีก็มู
เลขติดสองแหม
ฮะ
เลขติดสองก็จะซื้อแต่เลขติดสองซื้อสองสองเป่าก็มีนั่งหม่อง
ติดสอง นั่นบ่
ค่ะ แล้วแต่ผู้มากดอก
เบิ้งนี่นะเบิ้งนี่นี่
ฮะ
เปิดแผงให้เบิ้งเนี่ย
ค่ะ
เปิดแผงครับผมเนาะ ร้านค้าครับผม ใบเจ็กบาท ใบเจ็กบาทใบเจ็กบาทถามก่อน
ห่วย
เอา ใบเจ็กบาทจะขายเกินราคาเด้
ไม่ได้ขายเกินราคาหรอก
เออบ่ได้เด้นี่ เออ
มาขายเกินราคาจังไหน
ใบละ80เด้อ
ฮะ
ใบละ80
กสิตามนั่นตัว
เออบ่ได้เด้ นี่ครับผมเนาะ ถามบ่ถอครับผมตัวเลือกพี่งวดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตัวใดงวดนี้ซื้อแล้วบ่
งวดนี้ กับมีมัก
หาเก้า
85 85
<laughs> ประจำหาเก้าเลย
ไปหาไปนะ
เอาเข้าหากับ
85 ตอนเก้า
แม่นบ่
เขาแล้วเอาแล้ว
หาเก้าก็มีติดไว้ที่เก่าสั่งไว้แล้ว
แม่นบ่
จ้างแล้ว
บ่มีแล้วอยู่แผงนี่บ่มีแล้ว
เอ้าคือว่ามีหาเก้า
บ้าวเฒ่าเอาแล้วเอาแตั้งมือขึ้นนี่
เอาแล้ว เอาแต่มือเพิ่นมาหาเก้าเก้าหากับ85
หาเก้าเก้าหาติ
58เอาไปแล้ว
อืม
เพิ่นเอาล่ะค่ะ
หาเก้าติ
เป็น แมน
5985ดัง
แมน
ตั้ง61แพงนี่กระเบิด
ไปซื้อเก้าหาอยู่ไหม
เก้าหาเบิดล่ะค่ะมีคนเหมาล่ะค่ะ
แม่นบ่
ค่ะเพิ่นเหมาเอาตั้งมือว่านเนี่ยบ้าวเฒ่ากับเหมาแน่
ก็มาถามปลาเนี่ยนะ ก็มาถามปลาดินะ
เพราะเก้าหาสั่งเพิ่นไว้ประจำเก้าหา
เพราะว่าโดนประจำเพิ่นเอาแล้ว
แม่นบ่
แมน
ค่ะเบิดล่ะค่ะ
เก้าหาเบิดแล้ว
ค่ะ
ซื้อแปดซื้อแปดหาพี่
เป็นยังไง เอางวดนี้
85กระเบิด
เพิ่งเริ่มมาเป็นอะไรที่ไปตามมาที่ไปตามมาเนี่ย
ที่ไปตามมา
แมน
ตรงกันเดี๋ยวนี้มีมันมีเก่าซีมั้งของปูชัยบ้าน
แมนมีเก่ามีเก่า
มีอยู่ค่ะเก้าสี่มี
เก่าซีกับสองกับ 27ครับผมแมนครับผม
สี่สองสองเจ็ดแมน
ค่ะ
มีเก่าซีกับ 27
มีเก่าสี่กับสองเจ็ด
แมนตรงกันหลายหม่องครับผม แต่ว่าเก่าซีนี่บ่หนามาผมว่าแมนบ่หนามา
เอามันมา
92 บ่แน่นี่กับ 72
น่าจะเป็นเก้าหางาม
มันมา
ติดเก้าบ่ค่ะ
แมนน่าจะเป็นเก้าหา
พาดมักติดเก้า
แต่ว่า
มักเก้าหาอยู่
กะสั่งน้ำเจเพิ่นไว้แล้วเอาแล้วตั้งแต่มือมาเก้าหากับแปดหา
9585
เพิ่นเอาแล้วเพิ่นเมาแล้ว
เอาไว้แล้วบ่มีอะไรอยู่นี่
บ่มีติ
เพิ่นเมาเอาแตั้งมือว่าน
9585
ค่ะ
เก้าหาแปดหา
โอ
อันเพิ่นเมาเด้
้
บ่าวเฒ่าแล้วเอาแตั้งมือว่านแล้ว เลขออกบ่ออกเราก็ซื้อตัวนี้แล้วมักลังเทีย
แบบหน้า
อืมครับ
เป็นขวัญใจเราเลยล่ะเลข
สั่งมาเต้างวด
9585ติ
อืม
แต่เข้าไปหามามี27เนาะ
มี 27
แป๊บหนึ่งก็แบ่งกันก็ได้
กับ 94 เนาะ
94
แมน
แต่ว่ามาแรงตอนนี้ 61
แม่น
62
61 62ติ
แม่นค่ะเออเริ่มอีกตัวหนึ่ง61
แมน 61
61 62
ค่ะ
อยู่ใส่มาแต่ใส่
เมาอันนี้ก็เบิดแล้วนี่61 62บ่
เอ้า 61
มาแต่ใส่ 61
รู้ว่ามาแตาใส
ปูอยูเพื่อกูแก้วเพิ่นก็ย้ำเลยเด้
แมน361อยู่
361แล้วก็มีอีกทีหนึ่ง
361 ของแม่กับ61ของแม่
อ่า
61ผู้จอมปลวกตัวใด61บ่
ปูเพิ่นให้ตา เด่นมา เด่นหกงวดนี่แต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้แล้วแหละแต่ว่ารอพี่น้องรอเดี๋ยวรอแม่หรือรอเจแดงเพิ่นไปก่อนเดี๋ยวถ้าฟังจาก
อ๋อ ครับ แม่นบ่
แมน
เพิ่นบ่ให้บ่ให้ไปก็บ่ให้
แมนเพิ่นถ่าเดี๋ยวถ้าฟังจากเจแดงอีกที่หนึ่งพี่น้องนี่แหละครับแต่เพิ่นฟันมาให้หกตัวเดียวก่อน
อ๋อ ครับผม ปูจอมปลวกแม่นครับผมเนาะแม่นครับผมแม่นอยู่
ปูจอมปลวกแมน ครับ
เดี๋ยววันนี้ไปตามให้ครับผม
อ่า ครับ เอาฝากมักตัวใดงวดเนี่ย
กล้วยกล้วยไทยกล้วย
มักตัวใดอะลูกน้องมีตัวมักบ่
บ่มีตัวมักไหม บ่บ่
ตั้งแต่ไปตามมานี่ก็บ่มักน้ำแต่ละทีเนี่ยวะ
บ่มักเด้
เอาละล่ะ
ฮะ
ปูร้อยมาลัยบ่มักน้ำเพิ่นบ่
<laughs> ปูลอยมาแรกครับผมเนาะ
บ่มักบ่ปูร้อยมาลัย
บ่มักตัวเก่าเพิ่นให้
เอาบ่เท่าปูเลวัดเด้ออันนี้ปูร้อยมาลัย
เพิ่นให้3 3 6 3 7 3 8แต่เน้นเน้น38กับ36
แปดล่าง อ่า แต่ว่าชุดเต็มบนเพิ่นได้ให้มาบ่ชุดเต็มบน
บ่ได้ให้ได้ให้แค่สามคู่
ชุดเต็มบนเป็นล็อกเด้
เพิ่นให้มาหกเพิ่นสามคู่หนึ่งให้เพิ่นให้มา6 6 6 6 4 6 9บ่
เมื่อนั้นลูกพี่ไปหาเพิ่นนี่เพิ่นให้เต็มชุดล็อกมาเลยเด้เพิ่นว่าล็อกนี่เข้าตลอด
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ให้เบิ่งมันบ่
เบิ่งเบิ่งอยู่ครับเบิ่งอยู่ล็อกมันน่ะ
ชุดล็อกนะ
แม่นให้เบิ่งอยู่
ชุดเต็มจะมี59 50 57 53
อืม
เพิ่นว่าล็อกจะมีสองตัวคือหากับหก
5กับ6
ชุดหกกับ66 69 64บาทปูเพิ่นเลยตัดเอาเด่นหก
6 6 6 9 เพิ่นให้มาเพิ่นมาสามคู่ผมไปหาเพิ่นน่ะเพิ่นให้มา 6 6 6 4 6 9บ่
แมนเพิ่นตัดเพิ่นเด่นหก แมนนี่แหละชุดที่เพิ่นตัดจากแต่ว่าชุดล็อกนี่จะมีหากับหก
ครับ ปูลอยมาไล่ครับผมเนาะ
ปูร้อยมาลัยอันนี้ปูเลวัด
<laughs>
กับ FC จะฮู้อยู่ละเนาะ
หรือ ฮู้ฮู้ครับผมฮู้ครับผมฮู้อยู่
ฮู้อยู่ กับกันแล้วแต่
บ่เท่าซื้อตัวนี้วันนี้95กับ85ติ
อันนี้ลอตเตอรี่ซื้อสั่งเจเพิ่นไว้เพราะว่าเอาไว้สูงวด
อ๋อ 95กับ 85
เอาไว้รุ่นรางวัลนะพี่น้องเอาไว้รุ่นรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ย
แต่ว่า61ดังมากบ่เดี๋ยวนี้
ดังมา
แม่นอยู่ค่ะ
61
เพราะว่าอั่น
มา อ่า
มื้อเช้านี่เพิ่นเคยถือแหม่เพิ่นเลยเหมา61
อยู่ไสอะบ้านใดบ้านบง
พันบง
ม61
เออ
ของแม่61ของแม่เด้มื้อเช้าทายมื้อเช้านี่ผม
บ่รู้
มี61อยู่ของแม่
มื้อเช้าเพราะว่าเจ้ไปขายบ้านบงเขาเจ้าเหมา แต่ว่าถ้าเบิ่งมื้ออื่นนี่ตลาดนัดนี่แหละที่มีตัวใดเด็ดมา
อืม
สิมาเว้าสู่ฟังดอก
อ๋อ
เพราะว่าอั่นถ้ามีพามาซื้อ
แม่นบ่ อ๋อ
ถ้าเบิ่งก่อน
ซื้อตัวใดพ่อ
เอานี่พ่อเพิ่นกะ
นะ 63ซื้อ
63
63มีบ่ล่ะ63
63
บ่มี
บ่แม่นโดนหรอบ่
นั่นเด้
นี่เด้
เด้พ่อ
มันมีอยู่เด้ 663
63เอาชุดบ่พ่อ
ฮะ ว่ามันเศร้าไปเด้263
โอ้ได้มาแต่ใส่
แม่นบ่พ่อ
เออ
แต่มันใส่ 63
63ได้มาแต่ใส่
คิดอยากซื้อ
อ๋อคิดอยากซื้อ
กินจากซื้อซื่อๆอ๋อ
คิดอยากซื้อโอ้
งวดที่แล้วลูกสาวพ่อ
63ไม่อยู่ค่ะเป็นชุดเป็นปีค่ะ
ลูกสาวพ่อถือได้หลายคนเดียวเนี่ย
300,000หมดเลย
แมนครับผมลูกสาวพ่อ
แมนมาดามมาดามมัน
แมน
หก
มาดามมาเล่
เห็นลงเฟซอยู่แม่เงินกล่องอยู่แม่ครับผม
72 63
เอาอยู่บอก63เป็นชุด
ยังบ่มีเงินมาแต่ค่าดอกยังติดอยู่นี่
แล้วพ่อ
ฮะ
ก็ลูกสาวถือหลายแต่พ่อลูกสาวพ่อ
ลูกเอาเพิ่นบอกมายัง
ก็ถึง300,000กว่า
เพิ่นบอกมายังหมดเนี่ย
เก็บมาซื้อ72
นะ 72 เห็นบ่
งวดนี้ 72
ตัวเดียว
72ก็ตรง
งวดนี้บ่
นี่ถามบักโจ้นี่ถามเพื่อน
โอ้ 72ติงวดที่แล้วเขาจะถือหลายเนาะ
แม่น
ครับผม
อืม
72งวดนี้ที่ฟันมากกับปูชัยว่านนี้
ปูชัยวาดแมน
ฟัน2772ล่างคู่เดียวเท่านั้น
เก็บซื้อ72ตัวเดียว
บน บนกับ 4994
กับว่าแน่แล้ว
แมนแมน
เพิ่นให้สามตัวน้ำบ่มื้อนั้น
บ่ให้บ่ให้
เพิ่นให้สามตัวน้ำเด้ลูกพี่ไปมื้อนั้นลูกเพิ่นให้มา249
ตามเลยอีเกมมันซื้อ 72ครับ 19ทั่วแบบ
749 549ชุด
อ๋อ
อืมอืม
สามตัวเพิ่นแต่ว่าปูเพิ่นว่าท่านได้คัดมื้อนั้น
เอาไปนั่น
ครับ
ได้คุยกับปูเพิ่นเพิ่นว่า มีชุดสามตัวน้ำเด้อบ่าวเฒ่าแต่ว่านี่ท่านให้ไปลง
อ๋อ
เลยขอปูเบิงว่าเอาไปเบิง
เออ
ครับ
แล้วว่าเอาไปหาไว้แล้วว่าท่านเราท่านได้ตัด
เราให้ผมมาสองตัวคนนี้ 27 กับ49ครับผมบนล่าง
สี่เก้า แมนแต่นี่
โลนึง
ตอนลูกพี่ไปได้สามตัวน้ำเราให้เบิงสามตัวน้ำ
อืม
สองตัวมัน
นี่ครับผมพ่อเพิ่นครับผมเนาะ
ว่าสิมาขา
งวดที่แล้วครับผมลูกสาวเพิ่นลูกสาวพ่อถือ
300,000
300,000กว่าครับผม
นี่แหละบ่กล้า
แมนค่ะ
งวดนี้เขาจะเพิ่นซื้อ72หลายกว่าหมู่ครับผมเนาะ
อยู่ เจ้าน้ำมันเว้นก็ได้ใหญ่ครับมัน
72ครับผม นี่ครับ
เพิ่นถือเรียงกันสองงวดเลยนี่งวดสามนี่เก็ดสองนี่ลูกของเจ้เพิ่นนั่น
แมน ลูกสาวเพิ่นเนี่ยลูกสาวเพิ่นแมนลูกสาวพ่อเพิ่นน่ะ
เจ้มาจากมาเลนั่น
แมนครับผม
แมนอยู่นี่
เปิดฟันเลย72
แมนค่ะแมน
72 72ก็งามเด้เนาะงวดที่แล้วดังนี่คนเดียว72
โมแน่ได้จะมางวดนี้
แมนครับผม มาเอามาเดี๋ยวมาแม่ค้ามา ไปซื้อแล้ว72 27มีบ่นี่
นี่
นี่อยู่ค่ะ
อ๋อผาหัด
บ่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 เอาไม่ดีกว่า
โอ๊ย
เปลี่ยนใหม่
นี่ไหม
เอาถ้าแม่เก็ดสองสองเก็ดมาหัด
72 27 นี่ไหม
นี่เลยค่ะ
นี่ไหม
นี่เลย7227มีในพหัสเอาอยู่บ่ค่ะ
เอา
บ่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 เอาตัวใหม่เปลี่ยนใหม่
ฮะ
เอาผาหัดเกิดตัวใด
เอาบ่คือหมู่ดอก
ประดับหัดใช่ไหม
ตัวใดเนาะบ่คือหมู่
เปิดไฟกันครับ
ยับออกมาพี่ก็ได้นะจังแจม
ตัวใดเนาะ
อย่าเพิ่งไป
ตัวใดจะถีกเลขวะ
ข้าวก่อน
นี่ละมุมนี้ละ
มันมุมนี้จะข้าวก่อนยัง
มุมนี้ละมุมไหน
โอ้ยมาพี่ว่าจะเบาหูเลยเถอะ
นี่ครับพ่อเพิ่นกับผมเนาะ
มาพี่
เอาผาหัดเกิดตัวใด
ลูกสาวพ่อเพิ่นกับผมถือ
นี่ผู้นี้แหละผู้คนลูกสาวคนถือ
ครับผม ครับผมงวดที่แล้ว
ขออนุญาต
300,000 กว่าครับผมเนาะ
ลูกหลานถาม
งวดนี้จะได้พ่องวดนี้พ่อ
สวัสดีครับ บาเข่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ
ซื้อ 72กับ 62
72 กับ 62
เท่านี้แหละ
ข้ามาชมกับผมกับลูกสาวพ่อเพิ่นนะครับเนอกจากมาเล
72กับ 62 อ๋อ ครับผม
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นถูกคือว่าเท่าไหร่ก่อน300,000 กว่า
ค่ะ
300,000กว่าได้เลยลูกสาวพ่อ
ครับ
เพิ่นมา
ถือ
อืม
เพิ่นมาร้านนี่ประจำก็เลยถามเพิ่นเพิ่นเลยบอกสู่ฟัง
อ๋อ
ก็เลยให้เบาเบาสู่เบาเผากับพหัสฟังนี่แหละ
เห็นลงเฟซอยู่เห็นลงเฟซอยู่
ครับ เห็นบอก
ค่ะ
ครับผม
อืม
งานเงินกล่องว่าหันเป็นลงเฟซน่ะ
อืม
ก็นี่เดี๋ยวพูดไปใจ
โอ้ยโอ้ย
ตัวไหนก็พ่อ
อย่าไปทายเพิ่น
พ่อ
62 72
72 62 72
ไอ้งวดเมื่อกี้เพิ่นถูกตัวไหนไอ้32บ่
83
83
3
นี่ครับ
เพราะว่าทั้งรถเพิ่นกับอยู่นั่นบ่แม่นบ่
ครับ
83กับ 2กับ23 2
เอา นั่น
ครับ
32
32 332 มัน
โอ้แล้วถือนั่นพร้อม
โอ้
สามโตเลย
สามตัวเลย
งวดนี้72กับ 62
เอาแล้วพ่อ
เอาพี่ก่อน
ครับผมเนาะ
พ่อ
งวดนี้ครับผม
มาถามลูกหลานถามเนี่ย
งวดนี้ งวดนี้จังไดลูกสาวบอกมาหรือเปล่า
วันนี้ เขาซื้อ72
72
72
ผู้เดียวนึงบ่เอา
เออตัวเดียวนี่
ตัวเดียวพ่อ
โอ้กัน
ทางโซ่
คือว่า62ผมเมื่อกี้นี่
6272
โอ้ตัวกัน
62 72
6272
เออ
ตัวกันตัวเน้นเน้นเน้นตัวใดค่ะเอา
อ๋อ
นี่เขาซื้อรถขั้น
โอ
62ตัวเดียว
้
อ๋อ621 ครับผมเนาะ
พอเขาประมาณจะนำรถ
ครับผม
นี่ครับ
ครับผม
621
ปัดก่อนขั้นเราคูไปซดนั่นเด้
โอ้
เขาก็ทื่นแล้วมันโซ่เขาก็ได้
ครับผม
ครับ
3-4
เพราะว่ามาดามเราซื้อตลอด
เอา
ได้หลายแสนบ่พ่อ
มาเอาลอตเตอรี่ดีกว่า
พหัสมักตัวใดค่ะ
ฮะ
พหัสมักตัวใดค่ะเลือกเลย
ครับ อ๋อกะ ลูกสาวพ่อเพิ่นย้ำมาคือ
เอาง่ายๆเอาบ่คือหมูไป
ค่ะ
72
มักก็มักกะซื้อ
62 นะพ่อเนาะ
ค่ะ
มันหมานท่านผู้ชม
นี่ครับ7227เอาคือพันนี่ล่ะ
เอามาเบิ่งครับท่านผู้ชมพี่น้องครับประหัดจะเมา
722
ลอตเตอรี่
เออ
เอาตัวไหน
7227
7227
ไหนครับ
นี่ล่ะน้ำปูชาวบ้านนี่ล่ะเอา
เอา เบิ่งนะครับ
7227 เลยเอา
พหัสเหมาลอตเตอรี่
มาโหลด
นี่ครับ
นี่ตัวใดเก่าเบิดเนาะมันเหลือมาจากคุณ
เอามาเบิดเอา
ครับ
ใบละ80เด้อ <laughs> โอ้หยอกครับผมเนาะ
ค่ะ
แท้จริงครับผมใบละ100แหละครับผมบัตรเท่า
ประหัส
10 ใบทั้งหมด
นับเบิ่งก่อนนับเบิ่งก่อน
ประหัส
อันนี้ย่างละ3อันตัวปีกตัวคู่นี่มันมี10 ใบพอดีค่ะย่างละห้าย่างละห้าค่ะ
10ใบ โอเค
เหลือย่างละ 5 ใบ
เอาได้ ได้แจ็คใบนะครับผม
ได้จะใบ10ใบเด้อ
10 ใบค่ะ
10 ใบเอา
เอา อันเบิ้งน้ำนะครับอันเบิ้งน้ำพี่ครับผม
เดี๋ยวเด้
72 27 72จะใบ
อย่างละห้าค่ะ
ยังละ5ใบอ๋อ
เอา 72กับ27ใส่นี่ครับประหัสเพิ่นเหมาลอตเตอรี่เด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ มันมีเท่านี้เหลือมาจากขายตลาด
7227 ครับผม ครับผม
นี่เอาบาเถาเฮ็ดอันนี้
7227ครับผม เอาลองตามนะครับเนาะ
ลองตาม
ลองตามปูชวานเบิ้งครับผมเพราะว่าปูแม่นครับผมเนาะของปูชวานครับผม
อ๋อ
ซื้อตามปูเบิ้งครับ นี่ครับ
ย่างละห้า
ยังละ5ใบ
ยังละ5ใบ
มันเหลือเท่านี้
7227 ครับผมเนาะ
ครับ
ปกติมันมียางละอันนั้นมันเบิด
นี่ครับ
โอ้ยเบาเถ่าคือเป็นจังซี่
7227
อย่างละ5ใบเนาะโอเคครับผมเนาะ
ครับ
นี่ครับผม มานี่ครับผม
อ๋อ
บอเท่าซื้อเก้าหากับ8หาดิ
เก้าหาแมนเก้าหากับแปดหากับซื้อน้ำเจเพิ่นนี่แหละ
มัก มักอยู่เก้าหามักอยู่เมาอยู่
มักกันบ่
แม่นมักอยู่เก้าหาครับผม
ครับ เอา
ของพ่อเพิ่นเกิดเมื่อกี้เนาะ
ไอ้2772นี่ประหัดมักเองหรือซื้อตามปู
บอมันน้ำปูซื้อ
มักน้ำปู
ปูซื้อน้ำปูใช่บ้านซื้อ
ค่ะพหัสค่ะ
น้ำปูใช้ว่านนะครับแล้วแต่ว่า
แม่นครับผมเพราะว่าเพิ่นถือบ่อย
7227บ่เท่าก็ติดไว้เลยเด้ได้ไว้เลยเด้
แม่นบ่ อ๋อนี่ครับผมเนาะ
ได้ไว้แล้วครับท่านผู้ชมมักคือกัน
10ใบครับผมเนาะ
โอ้
อ่า
วันแน่เดี๋ยวมันดังมันนึงมันอาจจะมาออกงวดนี้ค่ะเดี๋ยวต้มยำปลาทูให้นะคะ
นี่ครับผม 10 ใบครับผม 10ใบ10ใบ
ครับ
นี่ครับ7227ด้านละ5ใบครับผมเนาะลองเสียงดวงเบิ้งครับผม ลอง
โอเคเพิ่นคือ
เน็บไปแล้ว
เนี่ย
เอาแม่เราไปยังบ่ค่ะ
แม็กเหรอครับผมก็เป็นยังครับผม
ให้สีกบ่
นี่ครับผมเนาะ
10 ใบ7227ได้ยังละ5 ใบ
ครับผมแมนครับผม
จ้า
ครับ
ตามนี้ครับผมเนาะ
นี่นะครับ รหัสกับเมาส์
ส่วนมากก็ซื้อตามครับผมเนาะเพราะว่าผมซื้อตามปูใช่ว่านครับผม
อ่า
ปูแม่นครับผมเนาะ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ